กรณีของ หมออ๋องใช่ไหมปรากฏว่ามีอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อาจารย์เนี่ยเป็นอดีตกกต.นะคะ อาจารย์ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า เล่นหมออ๋องได้ช่องไหนบ้าง
ค่ะ
อารมณ์ประมาณว่าอาจจะเป็นการร้องเรียนใช่ไหมคะ ช่องแรก ที่เสด็จพี่แนะบอกว่าจะยื่นกกต.โดยใช้มาตรา 92 วงเล็บ 1 ของพรบพรรคการเมืองให้ยุบพรรคก้าวไกลอันนี้ข้อหากระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหากใช้ข้อหานี้เสด็จพี่คงต้องใช้แว่นขยายระดับกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ช่อง 2 มีสวบางคนแนะให้สส1ใน 10 หรือ 50 คนขึ้นไปเข้าชื่อผ่านประธานสภาผู้แทนเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยใช้มาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญ ช่อง 3 ไปร้องปปช.เรื่องผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขาดจริยธรรมตามมาตรา 234 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญอันนี้ประชาชนคนเดียวก็ร้องได้ นี่ถ้าใครจะต้องดูรายละเอียดแบบลึกๆนะคะต้องไปดูที่โพสต์ของอาจารย์สมชัย อาจารย์ทิ้งท้ายว่าความเห็นของผมคือทั้ง3ช่องร้องไม่ได้เลยเหลือแค่อีก2ช่องคือร้องเป็นกรทำนองเสนาะนี่เราติดกับดักอาจารย์หรือเปล่าและร้องเอะอะโวยวายให้คนเขาสนใจครับก็เป็นประเด็นกรณีที่มติของพรรคก้าวไกลมีการขับหมออ๋องนะคะรองประธานสภาคนที่1ออกจากพรรคนะคะแล้วหมออ๋องเนี่ยก็ไปอยู่พรรคการเมืองอื่นแล้วพรรคการเมืองนั้นก็จะได้สสเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วก้าวไกลเองก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านแบบเต็มตัวนะ
ค่ะ ใช
เดี๋ยวฝากทีม่งานเตรียมเสียงคุณถากรไว้นะคะเพราะว่าเอื้อยเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการจากพรรคไทยสร้างไทยนะเดี๋ยวไปดูโพสต์ของบก.ลายจุดกันก่อนหรือว่าพี่หนูหริ่งก่อนนะคะก่อนที่จะไปฟังเสียงคุณถากรค่ะ
ใช่ค่ะ บก.ลายจุดว่ายังไงคะเรื่องนี้ปรากฏว่าบก.ลายจุดนะมีการออกมาพูดถึงเพื่อไทยนะคะพูดถึงเรื่องบอกว่าเอ๊ะอย่ายื่นดาบให้เพชฌฆาตนะคะปมที่เกี่ยวกับเรื่องของการขับหมออ๋องออกจากพรรคของก้าวไกลนั่นเองล่าสุดค่ะบก.ลายจุดคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวใจความบอกแบบนี้บอกว่าสิ่งที่ผมจะเขียนต่อจากนี้ผมขอเรียกว่าความปรารถนาดีพรรคเพื่อไทยอย่าส่งเรื่องกรณีหมออ๋องให้กับศาลรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลหากคุณเห็นว่ามันไม่ถูกต้องหรือพอเป็นช่องในการตอบโต้ทางการเมืองให้ใช้โอกาสนี้วิพากษ์วิจารณ์ในระดับที่เหมาะสมว่ากันไปตามวิถีทางการเมืองอย่าไปล้มโต๊ะนะคะอย่าไปล้มโต๊ะพรรคเขานะคะอย่ามีส่วนร่วมใดๆกับการทำลายล้างในระดับที่พรรคก้าวไกลต้องโดนยุบอย่าชงอย่าส่งบอลหรือยื่นดาบให้เพชฌฆาตเพื่อไทยเองก็ต้องแสดงวุฒิภาวะทางการเมืองที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการถูกบ่อนทำลายในทุกรูปแบบอย่านำพรรคกลืนไปกับมนต์ดำทางการเมืองแล้วกลายเป็นพรรคในแบบเดียวกันกับที่ประชาธิปัตย์เคยทำกับเพื่อไทยให้ทุ่มเทไปกับการบริหารประเทศใช้สิ่งนี้เป็นผลงานที่จะแย่งชิงหัวใจของประชาชนกลับคืน และหากก้าวไกลจะล้มก็ให้เขาลื่นล้มด้วยตัวเอง เพื่อไทยอย่าไปมีส่วนร่วมด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ทางด้านของคุณสมบัตินะคะส่งความปรารถนาดีไปถึงทางด้านของพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีการยกตัวอย่างนะคะในสมัยอดีตที่บอกว่าอย่าไปทำในแบบเดียวกันกับที่ประชาธิปัตย์เคยทำกับพรรคเพื่อไทยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนเองเขาก็ได้เข้าไปคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันค่ะ
นี่นะคะ ในขณะเดียวกันนะ เอื้อยมีโอกาสได้สอบถามฝั่งของฝ่ายค้านนั่นก็คือหนึ่งในพรรคของฝ่ายค้านนั่นก็คือพรรคไทยสร้างไทยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณฐากรตันทสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการกสทช.และตอนนี้ก็เป็นเลขาธิการของพรรคไทยสร้างไทยด้วย ก็เลยไปถามมุมมองประเด็นว่ากรณีที่ก้าวไกลเขามีมติขับหมออ๋องออกจากพรรคนั้นในนามของไทยสร้างไทยมองอย่างไรเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
พรรคก้าวไกลเขาก็ต้องมีมติขับออกถูกไหมครับเพราะว่าขัดมติพรรคเขาต้องการเป็นผู้นำฝ่ายค้านเขาไม่ต้องการเป็นตำแหน่งรองประธานสภาถูกไหมครับก็ต้องมีมติขับออกไปซึ่งเมื่อมีมติขับออกไปผมบอกว่าถ้าถามบอกว่าถูกต้องตามกระบวนการหรือไม่ ถูกต้อง แต่ถามบอกว่า ประชาชนคิดยังไงว่ามันขับมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ผมบอกว่าผมไม่ตอบในข้อเท็จจริงในส่วนนั้นแต่ถามในกระบวนการที่ออกมาบอกว่าที่เขาเสนอเรื่องก็คือเขาเสนอเรื่องให้หมออ๋องลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภา ถูกไหมครับแล้วหมออ๋องไม่ยอมลาออก
ค่ะ
ถูกไหมครับซึ่งไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาเขาก็มีมติขับออกจากตำแหน่งรองประธานสภาซึ่งถามบอกว่าเขาทำถูกต้องตามกระบวนการหรือไม่ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้องนะคะคุณถากรมองว่าถูกต้องก็ไปตามกระบวนการ
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ คืออย่างนี้ผมเรียนนะของไทยสร้างไทยเนี่ย คุณหมอไม่เคยติดต่อเลยเพราะฉะนั้นตัดได้เลย
อ๋อโอเค
ไม่มี
วันนี้ออกจากปากของไทยสร้างไทยแล้วนะคะ
ครับไม่เคยติดต่อเลยเพราะว่าผมเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ไม่เคยคุณหมอไม่เคยติดต่อ
ไม่มี ค่ะ ก็ต้องผ่านคุณถากรอยู่แล้ว
แล้วก็อันที่หนึ่งอันที่สองผมคุยกับถามคุณหญิงคุณหญิงก็บอกว่าทางคุณหมอก็ไม่เคยมาพูดคุยกับทางพรรคไทยสร้างไทยเลยไม่มีนะครับคุยกับทาง
ค่ะค่ะ
ท่านอนุดิษฐ์ถามแล้วนะครับอนุดิษฐ์นาครทรรพก็ถามท่านแล้วบอกว่า คุณหมอมาคุยกับไทยสร้างไทยไหมไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดประเด็นนี้ได้เลยว่าไม่ต้องตอบอย่างอื่นก็คือยังไงก็ตามของคุณหมอไม่ได้มีจุดสุดท้ายหรือจุดหวังอยู่ที่ไทยสร้างไทยแน่นอนนะครับ
ไม่มี นี่นะคะบางช่วงบางตอนเดี๋ยวเทปเต็มของคุณถากรเดี๋ยวเราจะ on air ใน YouTube matichon TV ยังมีอีกหลายประเด็นนะคะในนามของพรรคไทยสร้างไทยโดยเฉพาะประเด็นถ้าได้รับบทบาทเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ใช่ท่าแหละเพราะยังไงก็ได้เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วนะคะถ้าตามไทม์ไลน์ของการเมืองในส่วนของไทยสร้างไทยนะเดี๋ยวติดตามกันนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ